สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันแบบแปลกหน้าแปลกตานะจ๊ะ มาแบบฉากหลังเขียวนะคะ เออ ไม่ได้มาแบบว่าเหมือนทุกทีที่มีฉากหลังสวยงามบ้านของเรานะ เพราะว่าวันนี้ แมวที่บ้านกัดสาย กัดสายคอมขาดนะคะ ดีไฟไม่ช็อตเนาะ เออ ก็เลยต้องแบบมาไลฟ์แบบนี้นะจ๊ะ ก็ถือว่าแบบมาเจอกันใกล้ชิดมากนะ อันนี้ก็คือแบบหน้าเต็มจอมากนะคะ ก็น่าจะไลฟ์เฉพาะในช่องของ YouTube แหละพวกเรา เพราะว่าอันเนี้ย เออมัน connect ไปกับทางหน้าเพจไม่ได้อะพวกเราเนาะ อันนี้ก็คือเผื่อว่าใครมาดูย้อนหลังนะจ๊ะ อ่า เราก็ไปทาง เราก็มีไลฟ์เฉพาะทาง ทาง ทาง YouTube นะ เออไหนมีเพื่อนเพื่อนเข้ามาไหมอ้าวมีเพื่อนเพื่อนเข้ามา เอาใครเข้ามาเราทักทายกันหน่อยนะ เออ ถ้าใครเข้ามาเราก็เซฮายกันนะจ๊ะ เออ เราจะได้แบบมีเพื่อนๆมาคุยด้วยกันนะ นะ วันนี้เราคุยกันเรื่องของ เรื่องของ ice bath เออ วันนี้มันขึ้นหัวข้อปะเนี่ย อยากรู้ มันขึ้นหัวข้อปะ ตรงนี้ใดๆส่งกำลังใจมาให้รักษาสุขภาพนะครับ โอ้ยขอบคุณนะคะ มนตรีน่ารักที่สุด ขอบคุณค่ะ นะ วันนี้เราจะเอาแบบนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราเอาหัวข้อขึ้นมาก่อน เลิศมากปัง อ่า เพิ่มเข้าไป อ่าจ้ะ อ่า วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ อ่ะ เดี๋ยวนะมันจะต้องแบบ แบบนี้ไหม โอเค เอ้า โถ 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 เออ แล้วมันจะยังไงล่ะเนี่ย เออ แล้วมันจะยังไงล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะพวกเราจะทำแบบ จะเอาหัวข้อขึ้นมา แต่ว่ามันแบบ มัน มันยังไงนะ มันตัดประโยคแบบแปลกๆให้เราอ่ะ เออ มันตัดประโยคแปลกๆให้เรา แล้วเราจะยังไงล่ะเนี่ย นะ หวังว่าจะใช้ได้นะ ก็ไม่ได้อีก เอาอย่างนี้แล้วกัน อ่ะมา ไม่งั้นเราก็คือ นะ ปึ๊บปึ๊บ วันนี้เราจะคุยเรื่อง ice bath ว่า ice bath หรือว่าการแช่น้ำเย็น นะ เขาก็ฮิตกันช่วงก่อนหน้านี้เนาะหรือว่ามันมีมันมีประโยชน์อะไรบ้างนะอาจจะแบบว่าอ๋อเพิ่งมาคุยเรื่องนี้ตอนนี้เอาแต่ไม่เป็นไรก็ถือว่าแบบ ไม่ไม่สายจนเกินไปนะเออ มีประโยชน์ยังไงบ้าง เอาอย่างนี้ละกัน อ่านะพวกเราสวัสดีค่ะนี่เพื่อนๆมาทักทาย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อะไรนะ วันนี้ป่วยเหรอ หายเร็วๆนะคะ หมอศรินไม่ได้ป่วยนะวันนี้ไปไปไอบาสมาบอกว่านานๆแช่ทีอันตรายไหมน้ำเย็นแปดองศานี่ไงมนตรีเดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันนะ ก็คือเอาจริงวันนี้หมอก็คือไป แช่ไอบาสมาวันนี้ก็เลยจะมาเมาส์มอยบวกกับพอสายคอมเราแบบแมวกัดนะแมวกัดสายคอมเรานะเราก็เลยแบบไม่มีกระดานขึ้นมาให้แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะวันนี้ถือว่าเป็นการคุยกันแบบใกล้ชิดมากนะจ๊ะหน้าเต็มจอมากวันนี้นะ ประเทศอุบลเป็นไงคะลมแรงมากหนาวเย็นมากนะเออก่อนอื่นก็คือต้องแบบส่งกำลังใจไปให้กับเพื่อนๆทางภาคใต้ทางหาดใหญ่ด้วยนะคะเห็นแบบน้ำท่วมหนักมากเลยนะคะก็ส่งกำลังใจไปด้วยนะคะแล้วก็เห็นทางอยุธยาด้วยเนาะเออน้ำท่วมแบบหนักสุดในรอบแบบหลายๆปีเลยค่ะ ก็ ยังไงเราก็แบบ มีอะไรเราก็ช่วยกันนะคะหมอก็มีคนรู้จักนะคนรู้จักก็อยู่ที่นู่นก็ลำบากกันมากเลยค่ะหลายๆคนก็ติดเนาะ นะคะก็ยังไงก็ขอให้น้ำลดลงเร็วๆนะคะ อืมส่งกำลังใจนะคะ อ่าวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะว่า ice bath หรือว่าการแช่น้ำเย็นมันมีประโยชน์ยังไงบ้างคือกับคนไทยเนี่ยนะถ้าเกิดว่าไม่ไม่ใช่เป็นในสายที่แบบดูแลสุขภาพแบบจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยนะก็อาจจะแบบมองดูเป็นเรื่องที่แบบไม่แบบไกลตัวไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในกลุ่มนักกีฬานะหรือว่าหรือว่าตอนนี้ก็ที่มาโด่งดังก่อนหน้านี้ที่นิยมกันก็คือว่านักกีฬาเขาทำกันมานานแล้วอะเนาะแต่ว่าในสายที่แบบไม่ใช่นักกีฬาซะทีเดียวแบบนักกีฬามืออาชีพอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้ก็คือเขาก็มาแช่ ice bath กันก็คือในเมืองไทยเขาก็จะเอาเป็นแบบอ่าง ใช่ไหมเอาน้ำแข็งเทเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอน้ำแข็งเทเข้าไปแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปจุ่มอยู่ในนั้นในอ่างหรือที่บ้านถ้าเกิดว่าใครมีแบบอ่างแช่น้ำก็แบบนั้นได้หรือเป็นแบบถังใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะคะหลักการก็คือเอาตัวเองอ่ะจุ่มตั้งแต่คอเนี่ยลงไปในถังน้ำแข็งนะในในน้ำเย็นนะคะในน้ำในน้ำเย็นก่อนคือมันมีช่วง vary เนาะอุณหภูมินะคะ คือมันเป็นการใช้ร่างกายจุ่มลงไปในน้ำเย็นด้วยหลักการคือน้ำเย็น แปดถึงสิบห้า องศานะ ก็คือแปด แปดถึงสิบห้า องศา มันก็คือเป็นน้ำแข็งที่ละลายแล้วนะคะ ก็คือจะเป็นน้ำแบบเย็นแบบเย็นจัดๆหน่อยอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าบางที่หรือนักกีฬาบางคนอย่างหมอเห็นแบบนักกีฬามืออาชีพหลายๆคนเขาก็คือเอาน้ำแข็งเทลงไปในอ่างแล้วก็แล้วก็แบบ เอ่อมีน้ำเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยน้ำแข็งลอยๆอยู่แล้วก็ตัวเข้าไปจุ่มซึ่งวันนี้หมอก็ไปทำแบบนั้นเหมือนกันนะก็วัดอุณหภูมิมันก็อยู่ประมาณแบบเลขตัวเดียวนะคะห้าองศาสององศาอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งก็จะแช่อยู่แล้วแต่ความทนทานของร่างกายแต่ละคนนะฟังดูแบบนี้ก็คือแบบโอ้มันจะแบบหนาวมากเลยมันเออแต่มันเย็นจริง นะ มันเย็นมากอ่ะ ก็คือความรู้สึกของตัวเองนี่อันนี้อันนี้แชร์ให้เล่าให้ฟังสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยลงไปแช่แบบอ่างน้ำแข็งแบบนี้นะ มันก็คือแบบ มัน ความรู้สึกแรกคือปวด <laughs> ก่อนเลย เพราะว่ามันเย็นมากใช่ไหมเราก็จะปวดมือปวดมืออ่ะปวดมือปวด มือทั้งสองข้างปวดเท้าก็คือมันเป็นบริเวณที่แบบเลือดไปเลี้ยงร่างกายแบบได้น้อยอยู่แล้วใช่ไหมไม่งั้นก็คือเส้นเลือดมันก็จะหดตัวมากนะคะ ก็จะแบบปวด ก่อนเลยนะแล้วก็ผ่านไปอ่ะจนถึงประมาณสักสองนาทีถึงจะเริ่มแบบ stable ว่าแบบโอเคฉันทนอยู่ได้แต่ช่วงแรกๆเนี่ย พวกเรารู้ไหม คืนนี้ก็คือจะต้องแบบทำทำสมาธิเลยนะทำสมาธิเลย เออ แบบอุ้ยมนตรีเก่งมากเลยอ่ะปกติก็คืออบสมุนไพรก่อนแล้วถึงแช่ เออก็คือแช่ร้อนก่อนแล้วก็ลงลงบ่อเย็นแปดนาทีเวียนสามรอบสลับไปสลับมาสบายเลยใช่ไหมเออจริงวันนี้หมอก็แบบไปแบบพอแช่ พอแช่เย็นเนาะ เออสามนาทีนะคะรู้สึกแบบ มันเหมือนสามชั่วโมงเลยอะ มันนานมากเพราะแบบมันเย็นมากเพราะ เออ ก็คือพอดีมีมีน้องนะที่เขาไปด้วยเขาเคยมีประสบการณ์มาก่อนนะเขาก็เลยแบบมาช่วยดูแลเนาะแบบว่าลงไปปุ๊บอะพยายามหายใจช้าๆแบบให้เราคลามดาวแบบรีแลกซ์ร่างกายอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบโฟกัสกับแบบตัวเองแล้วก็แบบพยายามแบบทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเย็นจัดมากๆอะจนปวดจนแบบชาจนไม่รู้จะเป็นความรู้สึกแบบอันไหนขึ้นมาก่อนดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะทั้งปวดทั้งชา บอกไม่ถูกนะคะแต่รู้สึกแบบเวลาแต่ละวินาทีมันผ่านไปแบบนานมากๆอ่ะก็คือลงไปปุ๊บจุ่มลงไปถึงคอแบบนี้เลยนะคะก็คือจะไม่ได้แบบค่อยๆเอาขาแตะไปก่อนยืนแล้วค่อยๆนั่งอะไรเงี้ยจะไม่ได้ทำแบบนั้นเพราะว่าการที่แบบไปยืนยืนในน้ำเย็นนานๆเนี่ยเลือดมันก็แบบไล่ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ดีกับร่างกายก็คือ ถ้าลงก็คือลงไปทั้งตัวเลยนะคะให้ถึงคอเลยนะคะแล้วก็จะไม่ได้แบบถึงแค่หน้าอกหน้าอกเอาแขนขึ้นมาก็จะไม่ได้แบบนั้นก็ให้ถึงคอเลยนะก็คือจุ่มไปทั้งตัวแต่ไม่ได้เอาหัวจุ่มนะแต่หมอเห็นแบบอีบอกข้างๆอีบอกข้างๆเอาหัวลงไปด้วยแบบเขาคงเป็นเอ็กซ์เพรสก็คือแบบเว้นให้นางแบบ นะฝรั่งคนนั้นนะคะเออเว้นให้นางไปนะคะแล้วนี่ก็คือหมอก็จุ่มลงไปแบบถึงคอ ทีแรกก็คือแบบโอ้ฉันจะไหวไหมหนึ่งนาทีไหมหนึ่งนาทีได้ไหมเออแบบนั้นนะช่วยคนหนึ่งนาทีก่อนนะ แต่ว่าพอแบบ พอแบบผ่านแบบพอผ่านแบบช่วงที่มันทรมานที่สุดเนาะ เข้าช่วงนาทีที่สอง เออมันก็เริ่มแบบมันก็เริ่มรู้สึกว่าการต่อสู้กับตัวเองมันน้อยลงแต่ว่ามันก็ยัง มันก็ยังเย็นมากอยู่เนาะมนตรีเนาะแบบ คือหมอลงสามรอบอะ ต้องรอบที่สามอะถึงจะรู้สึกได้ว่าแบบอ่ะ โอเคฉันเริ่มประสบการณ์ที่ผ่านมามันเริ่มเป็นประโยชน์กับเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าครั้งที่หนึ่งนี่ก็คือแบบ ไม่มีประสบการณ์เลยใช่ไหมครั้งที่หนึ่งลงไปนี่ก็คือแบบรับไปเต็มๆครั้งที่สองไม่ไม่ต่างจากครั้งที่หนึ่งเลย ครั้งที่สองเหมือนครั้งที่หนึ่งเลยประสบการณ์ไม่ได้ช่วยอะไรจ้ะ ลงไปนี่ก็คือแบบ ปวดใช้คำว่าปวดเลยนะปวดเลยแล้วก็ต้องอดทน แล้วก็ทำสมาธิ เอ่อทั้งทั้งมือทั้งเท้าอะไรเงี้ยแต่แปลกตรงที่แบบเออช่วงลำตัวมันมันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เย็นขนาดนั้นอ่ะมันหรือว่าเป็นเพราะว่าความเย็นมันไปที่ มือกับเท้ามากกว่าอะไรเงี้ยนะคะ ก็อยู่ในนั้นนะคะอุณหภูมิก็น่าจะประมาณ สองถึงห้า องศานะจริงๆเขาแนะนำให้ทำแบบ ห้าถึงสิบห้า นาทีนะในการแช่น้ำเย็นแบบนี้นะคะก็คือ ก่อนหน้านี้อย่างที่เล่าให้ฟังเนาะก็แบบนักกีฬาเนี่ยเขาจะใช้ในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายแล้วก็เป็นการดูแลเรื่องสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะก็คือในในมันจะมีงานวิจัยนะพวกแบบ paper ทางการแพทย์นะหลายๆงานวิจัยนะคะก็คือว่าเขาจะพูดถึงว่าการแช่แบบนี้ ความเย็นเนี่ยมันจะสามารถกระตุ้นระบบสรีรวิทยาในในร่างกายเราอะหลายด้านนะคะก็จะส่งผลต่อในเรื่องของทั้งระบบประสาทอัตโนมัติส่งผลในเรื่องการอักเสบรวมถึงเมตาบอลิซึมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังว่ามันมีประโยชน์อะไรนะคะเผื่อว่าใครเป็นไอเดียนะคะจริงๆเราทำเองที่บ้านง่ายๆก็ได้นะแต่วันนี้หมอไปทำข้างนอกพอดีแบบไปกับเพื่อนๆใช่ไหมน้องๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีสถานที่ที่แบบมีหลายบ่อหน่อย <laughs> เขาก็เป็นอ่างไม้เออก็สวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะ เออก็ลงแช่พร้อมกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็สนุกดีนะแต่ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่ามันมีประโยชน์ยังไงนะคะเผื่อว่าถ้าใครจะทำที่บ้านก็ใช้อ่างอาบน้ำที่บ้านก็ได้หรือถ้าไม่มีก็อ่างน้ำแข็งใหญ่ๆแบบนั้นนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขาจะมีขายเนาะพวก ice bath นะคะก็เป็นแบบเป่าลมสูบลมก็ได้นะคะ เอ่ออันแรกอ่ะอันแรกก่อนนะการแช่ ice bath เนี่ยนะ มันจะช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อแล้วก็ช่วยในเรื่องของการฟื้นตัวนะคะก็คืออุณหภูมิต่ำๆเนี่ยมันจะทำให้ลดการไหลเวียนของเลือดเฉพาะที่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันจะช่วยลดการรั่วของหลอดเลือดด้วยอ่ะอันเนี้ยสำคัญนะพอลดการ การรั่วของหลอดเลือดคือหลอดเลือดของเรามัน มันมันมันก็แบบสามารถที่จะมีเซลล์บางเซลล์มันรั่วออกไปได้นะเพราะฉะนั้นมันก็เลยลดการสะสมของพวกสารก่ออักเสบ อ่านะอย่างเช่นพวกไซโตไคน์ต่างๆนะคะก็ทำให้คนที่ออกกำลังกายเนี่ยมันสามารถ แบบฟื้นตัวได้เร็วลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อหรือที่เขาเรียกดอมส์นะเธอนะลดอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อได้แล้วก็ช่วยให้กลับไปฝึกซ้อมได้เร็วขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอย่างนักกีฬาเนี่ยที่เขาจะต้องฝึกซ้อมแล้วก็ใช้ร่างกายหนักใช้กล้ามเนื้อหนักเขาก็จะใช้วิธีการลงลงไปแช่ในอ่างน้ำแข็งเย็นจัดๆแบบนี้เลยมันก็จะทำให้กล้ามเนื้อฟื้นคืนมาได้เร็วนะอันนี้ก็คือประโยชน์ข้อที่หนึ่งนะคะเผื่อว่าใครเนี่ยก็จะเอาไปปรับใช้กับ ไลฟ์สไตล์ของเรานะมีข้ออื่นอีกอ่ะข้ออื่นก็คือข้อที่สองเขาจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกนะช่วยให้ร่างกายมีความตื่นตัวนะเพราะว่าความเย็นจัดๆแบบนี้นะว่าเย็นมันเย็นหมดเลยทั้งทั้งตัวเลยใช่ไหมมันก็จะทำให้เกิดการหดตัวของเส้นเลือดแล้วก็กลายเป็นว่ามันจะไปกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติซิมพาเทติกนะคะซึ่งระบบซิมพาเทติกเนี่ยมันจะทำให้หัวใจเต้นเร็วนะกระตุ้นให้ร่างกายตื่นตัวนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่ลงแช่ปุ๊บเนี่ยจะเห็นเลยว่า heart rate มันจะเพิ่มขึ้นแบบ heart rate จะสูงปี๊ดขึ้นอย่างนี้เลยนะเออ heart rate เพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันก็จะช่วยมีความรู้สึกตื่นตัวตื่นมากอะเธอตื่นมากไม่รู้จะตื่นยังไงเออตื่นเลยจ้าอะไรแบบนั้นนะ เออรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอ่ะช่วยเพิ่มความสามารถในเรื่องของการแบบโฟกัสนะคะโฟกัส ทั้งแบบ เอ่อโดยเฉพาะแบบการโฟกัสในระยะสั้นก็คือเอาง่ายๆช่วงที่เราแบบลงไปลงไปจุ่มอยู่ในนั้นอ่ะ มัน มันต้องโฟกัสอ่ะคือมันเหมือนเหมือนบังคับให้เราต้องโฟกัสเลยทำสมาธิเลยเพราะว่าถ้าเราไปคิดวอกแวกอย่างอื่นอ่ะคือครั้งแรกหมอถึงก็แบบต้องหลับตาคือต้องโฟกัสสุดๆเพราะว่าถ้าลืมตาหรือมีอะไร distract ไปปุ๊บแบบความเย็นมัน attack อ่ะเออเราก็ต้องแบบหลับตานะแล้วก็ทำสมาธิเลยโฟกัสสุดๆนะเพราะฉะนั้นหลายคนเขาก็ใช้วิธีการนี้เพื่อการเพิ่มสมาธินะคะแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในช่วงก่อนที่จะทำงานหรือว่าก่อนที่จะทำกิจกรรมพวกการกีฬาต่างๆนะคะคือมันแบบเหมือนแบบเรียกร่างกายให้กลับมามีสมาธิมีโฟกัสแบบนั้นนะคะเออ สวัสดีคุณศิริวัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะ นี่ไงมนตรีบอกว่าพอขึ้นมาก็คือตัวเบาสบายเลยใช่ไหมคะ มันเป็นแบบนั้นเลยนะ วันนี้เลยมาเล่าให้ฟัง ข้อสาม นะ เมื่อกี้เราพูดถึงว่าประโยชน์นะหนึ่งนอกจากลดการอักเสบสองก็คือเรื่องของระบบประสาทนะช่วยกระตุ้นระบบประสาทซิมพาเทติกนะร่างกายตื่นตัวเพิ่มโฟกัสสมาธิแล้วนะ ข้อที่สามก็คือผลในเรื่องของเมตาบอลิซึมนะก็คือระบบการเผาผลาญของร่างกายมันจะพุบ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 ขึ้นมาเลยนะคะ เพิ่ม brown fat adipose tissue นะคะเพิ่มกระตุ้น brown adipose tissue หรือ บี เอ ที หรือ บี เอ ที ของเราเนี่ยแหละนะอุณหภูมิที่ต่ำมันจะกระตุ้น brown fat นะคะให้เผาผลาญเพื่อที่มันจะสร้างความร้อนมากขึ้นนะคะเพราะว่าเวลาที่อุณหภูมิร่างกายลดลงร่างกายก็จะต้องสร้าง ทำให้อุณหภูมิเพิ่มแล้วอุณหภูมิร่างกายเนี่ยมันเพิ่มมันได้ยังไงมันก็จะมีจุดเผา เพิ่มพลังงานอยู่นั่นก็คือมี brown fat brown fat เนี่ยมันจะมีสีของไมโตคอนเดรีย มันมีไมโตคอนเดรียอยู่เยอะใช่ไหมซึ่งมันเป็นเตาเผานะมันก็เลยทำให้ fat ตัวที่มีไมโตคอนเดรียอยู่เยอะมันเป็นสีออกน้ำตาลอันนี้เราเคยเล่าให้ฟังแล้วนะเออมันเขาก็เลยเรียกว่า brown fat นะคะเอ่อข้อดีก็คือว่ามันจะไปกระตุ้นให้ brown fat activate ขึ้นมาก็คือปล่อยพลังงานเผาผลาญขึ้นมาแล้วก็ทำให้ ทำให้ร่างกายเราอะเปลี่ยนนะคะจาก white fat เป็น brown fat มากขึ้น นะก็คือสองเด้งก็คือ white fat เปลี่ยนเป็น brown fat มากขึ้นแล้วก็ตัว brown fat ที่มีก็คือ activate นะคือจุดเตาเผานะคะ burn เพื่อเพิ่มอุณหภูมิร่างกายนะคะในในบางงานวิจัยเนี่ยเขาแสดงว่าการทำ ice bath อย่างสม่ำเสมอก็คืออาจจะทำทุก week บาง week นึงหลายๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ช่วยเพิ่มการใช้พลังงานของร่างกายเพราะฉะนั้นก็อาจจะเหมาะกับคนที่ต้องการลดน้ำหนักถูกต้องจ้ะเออเพราะฉะนั้นใครที่ต้องการที่จะดูแลเรื่องของสุขภาพช่วยในเรื่องของคุมน้ำหนักลดน้ำหนักนะคะการที่เราเอาตัวเองไปเอ่อ ไปแช่ในน้ำเย็นมันจะมีผลต่อ brown fat ของเราให้เพิ่มปริมาณแล้วก็กระตุ้นการทำงานมากขึ้นนะคะ มันก็คือใช้พลังงาน burn แคลอรี่ไปเยอะนะคะ นะ นะแล้วก็นอกจาก ผลดีต่อในเรื่องของการควบคุมน้ำหนัก นะก็ยังเพิ่มในเรื่องของความไวต่ออินซูลินนะคะแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้แบบ จุ่มลงไปหนึ่งทีแล้วขึ้นอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเออก็คือจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะเหมือนเราออกกำลังกายเลยอะทำอย่างสม่ำเสมอนะคะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้การการแช่ การแช่ ice bath เพื่อกระตุ้น brown fat เนี่ยมันจะไม่ได้มาแทนที่การออกกำลังกายนะพวกเรานะ คือเราต้องตามทำไปด้วยกัน ก็คือออกกำลังกายก็ออกคุมอาหารด้วยออกกำลังกายด้วย แล้วก็อันนี้มันเป็น option เสริมอีก way นึงอย่างเงี้ยนะที่จะช่วยทำให้เราลดน้ำหนักหรือคุมน้ำหนักได้ดีขึ้นนะคะ ก็คือจะ ลงไปแช่ปุ๊บมันก็จะช่วยเพิ่ม brown fat แล้วก็ activate brown fat ขึ้นมานะคะนะร่วมกันนะพวกเราอย่าลืมนะเนี่ยแหละ ก็ก็ก็จะดีมาก สำหรับคนที่จะควบคุมเรื่องน้ำหนักตัวนะคะ โอ้คุณศิริวัฒน์บอกว่าวันนี้เนื้อหาแน่น ฟังไปด้วยจดไปด้วย โอ้เยี่ยมเลยนะคะ ยกนิ้วให้ มีอีกอ่ะข้อสี่ละข้อสี่นะคะ ข้อสี่เนี่ยเนาะเอ่อจะเกี่ยวกับระบบเรื่องของภูมิคุ้มกันละนะคะ ระบบภูมิคุ้มกันเขามีหลักฐานพบว่าการได้รับความเย็นในช่วงเวลาสั้นๆ คืออย่างเงี้ยค่ะ ห้าถึงสิบห้า นาทีแบบเนี้ยนะ คือช่วงสั้นๆนะ อาจจะเพิ่มจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวได้ชั่วคราวนะ แล้วก็ปรับสมดุลพวกไซโตไคน์ก็จะช่วยในเรื่องของทำให้ร่างกายทนความเครียดได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเอาตัวเองไปจุ่มในในน้ำเย็นน่ะ อันนี้มันเพิ่ม stress การจุ่มในน้ำเย็นเป็นการเพิ่มความเครียดให้กับร่างกายนะพวกเรานะ เออ มันเพิ่มความเครียดให้ร่างกาย แต่ว่า มันเป็นการเพิ่มความเครียดในระยะสั้นๆ เออ สั้นๆปุ๊บแล้วเราก็ออก ถูกป่ะ สั้นๆแล้วเราก็ออกแล้วเราทำเป็นรอบๆแบบนี้นะคะ ก็คือมันไม่ได้ทำให้ มันไม่ได้ทำให้ร่างกายเครียดนานจนแบบป่วย ไม่ได้แบบนั้นนะคะ ในทางตรงกันข้ามก็คือว่ากลับทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น เพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันมันถูกกระตุ้น เม็ดเลือดขาวแบบมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นนะคะ สมดุลไซโตไคน์ก็เพิ่มมากขึ้นและทนทานต่อความเครียดมากขึ้นด้วยซ้ำนะคะ อันนี้ก็คืองานวิจัยที่แบบเอออาจจะต้องมีข้อมูลเพิ่มมากขึ้นอีกเนาะ เพราะฉะนั้นหลักๆนะหลักๆสี่เรื่องนะที่เอามาฝากพวกเราแบบกรุบกริบวันนี้นะคะว่าทำ ice bath แล้วอ่ะจะมีประโยชน์ยังไงอ่ะข้อที่หนึ่งก็คือลดการอักเสบของกล้ามเนื้อเพิ่มเรื่องการตื่นตัวก็จะทำให้แบบเราออกกำลังกายได้ได้ดีขึ้นนะได้ทนทานมากขึ้นนะสองก็คือกระตุ้นระบบประสาทอัตโนมัติซิมพาเทติกช่วยเพิ่ม heart rate นะแล้วก็ช่วยเพิ่มความกระปรี้กระเปร่าความตื่นตัวแล้วก็มีโฟกัสนะจิตใจก็จะมีโฟกัสแล้วก็มีสมาธิมากขึ้นนะคะอันที่สามก็คือช่วยเพิ่มในเรื่องของระบบการเผาผลาญของร่างกายผ่านกลไก brown fat นะคะ brown fat อ่า brown adipose tissue นะคะทำให้เพิ่มปริมาณขึ้นแล้วก็ activate มากขึ้น ผลก็คือช่วยคุมน้ำหนักนะคะแล้วก็เพิ่มความไวต่ออินซูลินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็ ป้องกันทั้งเรื่องของคนที่เริ่มมีน้ำหนักขึ้นอ้วนขึ้นหรือคนที่ต้องการคุมน้ำหนักเนาะสี่ก็คือมีผลในเรื่องของเพิ่ม white blood cell ได้ในระยะเวลาสั้นๆนะคะก็มีผลทำให้ภูมิภูมิคุ้มกันในร่างกายอ่ะมันแข็งแรงขึ้นนะจ๊ะอ่าทีนี้บอกข้อดีไปแล้วบอกข้อเสียบ้าง ข้อควรระวังเอาอย่างนี้ด้วยข้อควรระวังและใครบ้างที่ควรหลีกเลี่ยงนะคะอย่างแรกนะคะไอไอบาสเนี่ยมันมีประโยชน์ก็จริงแต่ว่ามันมีข้อจำกัดนะคะอย่างแรกหนึ่งคนที่เป็นโรคหัวใจ หลอดเลือดความดันสูงหรือมีภาวะหัวใจเต้นผิดปกติเนี่ยนะคะก็คือมันอาจจะเสี่ยง จากการเปลี่ยนแปลงของระบบประสาทอัตโนมัตินะคะเอ่อแล้วก็การหดตัวของหลอดเลือดที่มันเฉียบพลันทันทีแบบนั้นนะคะเอ่ออย่าลืมว่าคนที่มีความดันสูงอ่ะคือเขาแบบหัวใจสูบฉีดเลือดแรงและแบบ หลอดเลือดมันแบบตีบตันอยู่แล้วนะมันก็ต้องบีบหนักมากความดันมันสูงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาที่เราลงไปจุ่มความเย็นแบบฟึบลงไปทันทีเนี่ย heart rate มันก็จะปั๊มปุ๊บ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 ขึ้นเร็วนะคะแล้วหลอดเลือดส่วนปลายก็หดมันก็จะทำให้ความดันเราอ่ะสูงขึ้นอีกนะแต่ว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นในช่วงระยะเวลาสั้นๆก็ตามในคนปกติน่ะจะไม่เป็นไรอย่างหมอหมอไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีความดันสูงอยู่แล้วหัวใจเต้นผิดปกติอยู่แล้วน้ำเย็นจัดๆมันอาจจะไปกระตุ้นทำให้พวกนี้นะ อาการที่เป็นอยู่มันเป็นหนักมากขึ้น นะคะอันนี้ก็คือต้องระวังนะ สองก็คือคนที่มีภาวะเขาเรียก Raynaud phenomenon ก็คือมีการไหลเวียนปลายมือปลายเท้าที่ผิดปกตินะเจ้าตัวเขาจะรู้อยู่แล้วนะอันนี้ก็ไม่ไม่ควรลงนะคะ คนท้องเออคนท้องเธอก็อย่าเปรี้ยวนะจ๊ะเออเราไปคลอดก่อนเอาน้องออกมาก่อนใดๆแล้วก็ค่อยลงไปแช่นะจ๊ะเพราะฉะนั้นคนท้องก็ไม่เหมาะนะ หรือคนที่แบบมีบาดแผล ก็ไม่ควรนะเธอเนาะเออมีแผลอะไรใดๆอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ควรลงนะคะแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นหลักๆก็คือคนที่มีภาวะเรื่องของโรคหัวใจแล้วก็เรื่องของระบบการไหลเวียนนะอันนี้ที่ต้องระวัง อืม อ่าทีนี้ คำแนะนำเบื้องต้นคำแนะนำเบื้องต้นนะถ้าเกิดว่าใครที่จะทำ ice bath นะคะก็แนะนำอุณหภูมิประมาณอุณหภูมิประมาณเอ่อ แปดถึงสิบห้าองศานะระยะเวลาก็ประมาณแบบห้าถึงสิบห้านาทีได้นะคะหรือถ้าเกิดสมมติอุณหภูมิมันต่ำกว่านี้เป็นตัวเลขตัวเดียวระยะเวลาอาจจะน้อยลงเช่นอย่างของหมอใช่ป่ะ วันนี้หมอก็ไปที่อุณหภูมิเลขตัวเดียวสององศา เออศูนย์ถึงสององศาก็จะลงแค่แบบไม่เกินสามนาทีอะเธอแบบนั้นนะคะไม่เกินสามนาทีนะซึ่งมันเพียงพอแล้วนะคะแล้วก็พอขึ้นมาปุ๊บเราก็วอร์มร่างกายให้อบอุ่นก็บางที่เขาก็จะมีซาวน่านะมีซาวน่าหรือบางเราก็แบบเช็ดตัวห่มผ้าให้ให้ร่างกายอบอุ่นนะคะวันนี้หมอก็ไปเข้าซาวน่า แช่เย็นไปซาวน่าก็ปิ้งไปปิ้งมาแบบนี้นะคะสามรอบนะ เออปิ้งไปปิ้งมาแบบนี้สามรอบนะคะเออนะ แล้วก็ เออ ข้อควรระวังอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือว่า ใครที่แบบออกกำลังกายหนักๆเพื่อหวังผลสร้างกล้ามเนื้อนะคะ อย่างคนที่ไปยกเวทมา เพิ่งไปยิมแบบออกกำลังกายหนักมายกเวทเพื่อสร้างกล้ามเนี่ยนะ แล้วคิดว่าเอองั้นฉันมาลง ice bath เลยดีกว่า เพราะว่าแบบจะได้ซ่อมแซมกล้ามเนื้ออะไรเงี้ยนะ ก็ต้อง ทำความเข้าใจก่อนว่าการ การที่เรามาแช่เย็นจัดๆเลยเนี่ยนะ มันจะลดสัญญาณ anabolic anabolic ก็คือเป็นภาวะที่ร่างกายสร้างสะสมพวกสารอาหารหรือว่าสร้างกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือร่างกายเนี่ยหลังออกกำลังกายแบบพวกยกเวทอะไรเงี้ยมันกำลังส่งสัญญาณในกลุ่มของ anabolic ก็คือสร้างกล้ามใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่าเราลงไปแช่น้ำเย็นจัดๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าสัญญาณตรงนั้นน่ะมันถูกบล็อกไปเลยนะคะ มันก็จะทำให้ไม่เหมาะนะถ้าเกิดว่าใครที่มีเป้าหมายในการเพิ่มการสร้างกล้ามเนื้ออยู่เนี่ยแล้วไปลงไปแช่เย็นหลังจากที่เราไปแบบ ออกกำลังกายหนักๆมาก็ไม่ควรแช่ทันทีนะคะ ก็ควรจะเว้นไว้ก่อนนะเดี๋ยวค่อยมาแช่ตอนหลังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ความถี่ที่เหมาะสมนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ สองถึงสี่ ครั้งต่อสัปดาห์ แช่ได้เลยจ้ะ วันเว้นวันได้เลยจ้ะแบบนั้นนะ เออ ก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายนะคะ เพราะฉะนั้นสรุปสรุปภาพรวมนะของการแบบแช่ ice bath นะคะ ก็คือว่ามันเป็นเครื่องมือในเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพแล้วก็การฟื้นฟูร่างกายนะที่แบบมีพื้นฐานทางสรีรวิทยารองรับนะเออชัดเจนแบบนี้นะคะ เอ่อโดยเฉพาะนะผลที่ได้ชัดๆก็คือในเรื่องของการลดการอักเสบลดในเรื่องของการปวดกล้ามเนื้ออันนี้ก็คือนักกีฬาเขาใช้มานานแล้วนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของเพิ่มระดับความตื่นตัวการทำงานของสมองนะคะเรื่องเพิ่มการโฟกัสแล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันเนี่ยแต่ว่าเราก็ต้องใช้ภายใต้แบบความเข้าใจที่ถูกต้องนะพวกเรานะเออมันไม่สามารถที่จะทดแทนวิธีการลดน้ำหนักอย่างอื่นได้นะเราต้องควบคุมอาหารออกกำลังกายด้วยอะไรแบบนี้ยกตัวอย่างถูกปะคะเพราะฉะนั้นก็คือ เอ่อเราต้องฟังสัญญาณร่างกายด้วยเนาะเพื่อความปลอดภัยตอนที่แบบเราลงไปแช่ ice bath นะคะเพราะฉะนั้นแต่ละคนเนี่ยร่างกายก็ไม่เหมือนกันนะเพื่อนเราอาจจะแบบ ลงได้แบบห้านาทีเออหมอเห็นคนแบบลงนานมากอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ตัวเองก็คือสองนาทีฉันก็จะไม่ไหวแล้วสามนาทีก็คือพอก่อนอย่างงี้นะเพราะฉะนั้นแต่ละคนก็คือแบบไม่เท่ากัน นะคะแต่ว่าวันนี้ก็เอามาเล่าให้ฟัง นะคะเอามาเล่าให้ฟังว่าอ๋อมันมีวิธีการแบบนี้เผื่อว่าถ้าเกิดใครอ่ะจะทำที่บ้านก็สามารถทำได้นี่ไง เพื่อนเราบอกมาแล้วว่าอะไรนะอ่างผสมปูนก็ได้ <laughs> ไปร้านขายปูนเลยจ้าซื้ออ่างผสมปูนนะจ๊ะแล้วก็น้ำแข็งเทลงไปแล้วลงไปแช่นะจ๊ะ ขอบคุณมนตรีนะจ๊ะมีทริคมาตลอดเลยนะจ๊ะ ช่วงนี้ลงทุกวันเลยเหรอ โอเคเลย เออนะร่างกายมันก็จะเกิดการแบบเผาผลาญดีนะเกิดการเกิดการแบบเอ่อลดการอักเสบได้ดีนะคะสุขภาพก็จะดีขึ้นนะคะ กลัวความหนาวเหรอคะกลัวสถาน เออนะก็ต้องเช็คร่างกายของเราก่อนนะว่าพร้อมไหมนะคะเออเช็คก่อนนะคะระบบการไหลเวียนใดๆนะคะแต่หนาวไหมหนาวแน่เพราะว่าตอนที่หมอแบบลงไปครั้งแรกแบบความเย็นแบบ ทั้งตัวแบบมือชามากพวกเราแบบ แบบมือปวดแล้วก็เท้าปวดอะไรเงี้ยแต่พอสักพักมันก็แบบได้อะพวกเราผ่าน ผมให้ตัวเอง วันนี้ฉันได้ผ่านประสบการณ์แบบจะงงกับตัวเองตอนที่ลงไปแช่แบบว่าทำไมฉันต้องมาทำอะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย แต่ก็ผ่านมาได้นะคะเออนะเดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุกเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังใหม่นะคะอ่ะว่าหวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพวกเราเอ่อกดแชร์ลงไปในกลุ่มสี่สี่สิบสองให้ด้วยนะจ๊ะเพราะว่าวันนี้แบบเราไม่ไม่ได้ไลฟ์ในเพจเลยอ่ะ เออเพราะว่ามันแบบคอนเน็กกันไม่ได้นะคะสายสัญญาณขาดจ้ะ แมวที่บ้านกัดนะคะ ก็เลยมาเจอกันแบบชาเขียวแบบนี้ โอเคนะจ๊ะงั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้น่าจะเป็นคลิปอ่ะพวกเราพอดีวันวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณหมอแบบติดสัมมนานะคะพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นคลิปมาเจอกับพวกเราทุกคนนะคะโอเควันนี้ก็ส่งทุกคนเข้านอนนะจ๊ะบ๊ายบาย